Prem Rudy Changpunod to speak about community solid waste management and to expound on what the video that we have just seen. Let's all welcome Dr. Changpunod.
เกี่ยวกับการจัดการขยะที่ถูกวิธีของเทศบาลนครพิษณุโลก ซึ่งการจัดการขยะแบบถูกวิธีเนี่ยนำไปสู่การลดปริมาณแก๊สที่จะทำให้เกิด Greenhouse Effect นะคะ ก็อยากจะเรียนว่า เทศบาลนครพิษณุโลกนี้เป็นเทศบาลที่มีการจัดการขยะแบบถูกวิธี แล้วก็มีการจัดการขยะแบบครบวงจร ส่งผลให้ เทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเทศบาลที่มีการจัดการที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย เป็นศูนย์การเรียนรู้ เป็นแหล่งทัศนศึกษาดูงาน ไม่ว่าจะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และของสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ย ประเทศสิ่งแวดล้อม ซึ่งถ้าหากว่า ปริมาณของขยะกรแฝงด้วยประมาณแสนกว่าคน กับเทศบาลในการจัดการขยะแบบถูกวิธี เราได้จัดทำข้อเสนอโครงการขอความร่วมมือจากประเทศสาธารณเยอรมัน เข้าทำการ ศึกษากระบวนการในการจัดการขยะ ของเทศบาลนครพิษณุโลกทั้งคนแยกและก็องค์กรนั่นส่งผลให้ขยะเนี่ยลดได้ประมาณถึง 50% และถ้าหากว่าเอาขยะชีวภาพเนี่ย เอาไปจัดการย่อยสลายได้อีก เช่นเอาไปทำปุ๋ย ก็จะสามารถทำให้ขยะเนี่ยลดน้อยลงอีก ก็จะเหลือประมาณสัก 20% เท่านั้น จะแสดงถึงการจัดการขยะมูลฝอยบนพื้นฐาน ผู้ใดก่อมลพิษผู้นั้นจะเป็นผู้จ่าย และเรื่องของ 3R R ที่ 1 ก็คือ reduce หรือ avoidance การลดปริมาณขยะ ปริมาณขยะสามารถลดลงได้ ถ้าหากเราแต่ละคนช่วยกันให้ก่อขยะน้อยลง นับเป็นวิธีที่ประหยัดที่สุด อีกทั้งยังเป็นการจัดการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ต้องใช้งบประมาณ นั่นคือให้ชุมชนให้ครัวเรือนเป็นผู้ลดขยะตรงนี้ Reuse การนำมาใช้ซ้ำหรือ Recycling การนำมาทำใหม่ วิธีการรักษาทรัพยากรที่ดีที่สุด คือการนำสิ่งของที่เรามีอยู่แล้วมาใช้ซ้ำ ซึ่งหลายคนได้ปฏิบัติอยู่แล้วโดยไม่รู้ตัว ที่จะนำไปทิ้งในบ่อฝังกลบอีกด้วย Recovery ได้แก่การนำขยะมาใช้ในการผลิตพลังงานและเป็นวัสดุทดแทน หลังจากที่ขยะบางส่วนถูกแยกเพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำและนำมารีไซเคิลแล้ว ขยะส่วนที่เหลือยังมีมูลค่าสูงและเป็นแหล่งทางเลือกในการเป็นวัตถุดิบและเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นพวกถุงพลาสติกและโฟมจะถูกนำมาบำบัดขั้นต้น เพื่อป้องกันการเกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม อันเป็นผลจากน้ำชะขยะมูลฝอย แก๊สและกลิ่นรบกวนในขณะเดียวกัน ภาพรวมของพิษณุโลก ขยะหลังผ่านการบำบัดแบบเชิงกลชีวภาพหรือ MBT ประมาณ 9 เดือน จะเปลี่ยนเป็นวัสดุที่ก่อให้เกิดประโยชน์ กล่าววัสดุกรองกลิ่นทางชีวภาพก็จะช่วยรักษาสภาพแวดล้อมของบ่อขยะ เนื่องจากสร้างขีดความสามารถในระดับปฏิบัติการทำให้มีการบริการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนากลยุทธ์การจัดการขยะมูลฝอยแห่งชาติ โดยเน้นถึง การลดขยะ การรีไซเคิล และการนำมาใช้เป็นพลังงานเป็นหลัก เพื่อให้มีการนำขยะกลับมาใช้อย่างเป็นพลังงานให้มากที่สุด เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถลดภาวะโลกร้อนได้ รูปแบบที่ยั่งยืนในการจัด
ขอแสดงความชื่นชมและก็ยินดีขอปรบมือให้กับท่านนายกเปรมฤดีและก็ตัวอย่างที่ดีจากพิษณุโลกครับ ที่จริงผมได้ติดต่อติดตามผลงานของทางเทศบาลนครพิษณุโลกมาอยู่โดยตลอด แล้วก็พูดจริงๆว่าได้มีโอกาสนะฮะไปร่วมงานนะฮะ หลายๆครั้งนะฮะอยู่ในต่าง สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า สภาพภูมิอากาศกำลังเปลี่ยนแปลง เราพร้อมที่จะปรับตัว หรือเปล่า ถ้าหากว่าพวกเราไม่พร้อมที่จะเปลี่ยน ถ้าหากว่าพวกเราไม่พร้อมที่จะปรับตัว มนุษยชาติก็ไม่สามารถที่จะอยู่ ต่อไปได้ ไปจริงๆอยู่ในสภาพ ที่สุดๆไม่ร้อนจัด ก็หนาวจัด ไม่แล้งจัดนะฮะนี้นะครับว่าพวกเราพร้อมที่จะเปลี่ยน และก็พร้อมที่จะปรับตัวหรือไม่ ในการที่จะสามารถที่จะลด นะฮะของอุณหภูมิหรือว่าการใช้นะครับเป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซเรือนกระจก ในการปรับตัวของพวกเราอยู่ในขณะนี้นะหมายความว่าพวกเราอยู่ในกระบวนการที่ทุกคนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม การบริโภค การผลิต และก็วิถีชีวิตของพวกเราเพื่อ
มาก็เป็นแขกก็โอเคแล้ว
น้องไว้ได้เลย บอกหน่อยหน่อยเอาให้หมอ
I'm worried of is that in this case of climate change, global warming, and so on, in every city, especially in... So I would like to know how the mayor of Phitsanulok could cope with the private sector.
เนื่องจากว่าเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยเรามุ่งเน้นให้ประชาชนมามีส่วนที่ถูกต้องเนี่ยปัญหาก็คือลูกหลานของเขาจะได้รับด้วยภาคทุกภาคส่วนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆรวมทั้งภาคค้าขายด้วยซึ่งในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเรามีแหล่งรับซื้อขยะที่เอามารีไซเคิลได้เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ด้วยที่คือบริษัทพงษ์วานิชซึ่งมามีส่วนร่วมในการจัดการขยะกับเทศบาลนครพิษณุโลกและก็พี่นี้ค่ะ
In terms of your dealing with the private sector in a broader sense, how do you deal with greed and self-interest as against environmental concerns? In a broader sense, we're very thankful for the specific answer made by the Mayor.
ครับอันนี้ผม เดี๋ยวผมพูด ผมขอเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมอยากเรียนนะครับว่า มันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน คดีบังเอิญผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะฮะ อยู่อย่างประหยัดและอย่างมีคุณภาพ อันที่สองท่าน